การลักลอบเข้าหมูเถื่อนนั้นมีมานานแล้วท่านผู้ชมครับทำกันเป็นกระบวนการเป็นล่ำเป็นสันท่านผู้ชมรู้มาตัวการใหญ่ที่สุดอยู่ที่ไหน3กรมประสานบูรณาโกงแทนที่จะบูรณาการกันกับบูรณาโกงกันท่านนายกเศรษฐาท่านต้องจัดการอย่างเด็ดขาดเพราะท่านเป็นคนโวยวายออกมาเองการสั่งให้DSIไปทำงานก็ถูกต้องแต่นั่นมันปลายทางเดี๋ยวแม่งก็กลับมาอีกท่านกล้าไหมล่ะครับรื้อไปเลยถ้าเรื่องนี้ท่านไม่ทำงานให้เด็ดขาดให้ชัดเจนก็จะไม่ผิดอะไรหรอกถ้าประชาชนเขาสงสัยและเขาเชื่อว่าท่านมีส่วนร่วมด้วยเราอย่ามองโลกสวยฮะกรมปศุสัตว์กรมประมงกรมศุลกากรแก้ปัญหานี้ได้ล็อกได้ 100% ไม่มีหมูเถื่อนเข้ามาหรอก นักปั้นน้ำเป็นตัวเจ้าเก่าคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ปัญหาของคุณพิธาคือการโกหกจนกลายเป็นนิสัยและเป็นสันดานตั้งแต่เริ่มแรกโกหกว่าบินกลับมางานศพพ่อไม่ทันโกหกว่าไม่เคยสนับสนุนให้ยกเลิกมาตรา 112 โกหกว่าไม่เคยสนับสนุนกัญชาเสรียังไม่นับเรื่องที่คุณเสแสร้งสนับสนุนเรื่องความหลากหลายทางเพศจนมาเรื่องล่าสุดคือเรื่องไปเรียนต่อเมืองนอกตั้งแต่อายุ 11 ปีเรื่องปริญญา2ใบและผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆเรื่องที่สาธารณชนยังไม่รู้พวกคอนดอมส้มครับคุณเบิกเนตรเปิดกะโหลกตัวเองดูให้ได้หรือยังว่าเมื่อไหร่จะฉลาดสักทีไอ้คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแม่งโกหกเช้าโกหกเย็นแถมตอนบ่ายอาจจะมีโกหกก่อนนอนโกหกอีกรอบหนึ่งให้คนอย่างนี้จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไงถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามหรือว่านี่เป็นธาตุแท้หรือสันดานแท้ของคนรุ่นใหม่อย่างพวกคุณแน่ นายธนาธรยังคงถนัดในเรื่องการหาแสงเข้าตัวพยายามแย่งซีนดิสเครดิตเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยด้วยจากวันนั้นถึงวันนี้ในที่สุดธนาธรยอมรับว่าบินไปพบแมวที่ฮ่องกงจริงนี่ท่านผู้ชมครับเป็นครั้งแรกที่นายธนาธรยอมรับเรื่องนี้ถ้ามีเงิน500,000 ล้านสิ่งควรทำคือการกระจายเงินไปลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน5ด้านคุณธนาธรกำลังพูดคนละเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่าสรุปง่ายๆคุณไม่ได้มีความคิดใหม่เลยแม้แต่นิดเดียวคุณเอานโยบายเก่าที่คุณร่างเอาไว้ใน300ข้อมาพูดแต่คุณก็ไม่มีปัญญาที่จะเอามาปฏิบัติตรงตามที่คุณต้องการเพราะว่าคุณดันตามืดตาบอดตามัวเห็นว่าประเทศไทยนั้นสำคัญมากกว่านโยบาย300ข้อคุณก็คือมาตรา112ที่ต้องยกเลิกโคตรทุเรศเลย การประชุม APEC ที่ผ่านมาถามนายโจไบเดนยังคงคิดว่าผู้นำจีนเป็นเผด็จการหรือเปล่าตอบว่าใช่ในฐานะที่เขาเป็นผู้นำประเทศคอมมิวนิสต์สีจิ้นผิงพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าจีนและอเมริกามีทางเลือกเพียง2ทางเท่านั้นทำงานร่วมกันเพื่อจัดการกับความท้าทายระดับโลกหรือฟาดฟันให้มอดม้วยมรณาไปข้างหนึ่งคนใน APEC ผู้นำทั้งหลายทุกคนยอมรับวิสัยทัศน์สีจิ้นผิงเป็นผู้นำของโลกนี้อย่างไม่เป็นทางการทิ้งให้โจไบเดนและประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเป็นประเทศที่กำลังค่อยๆจะล่มสลายไปทีละนิด คดีที่พันธมิตรถูกฟ้องเรื่องบุกสนามบินคำแถลงการอันนี้เมื่อศาลได้รับเข้าสู่สำนวนแล้วจะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จะแก้ไขไม่ได้ผมต่อสู้เพื่อการทุจริตคอร์รัปชันทุกอย่างมีหลักฐานหมดพวกผมได้ประโยชน์อะไรบ้างเดินขึ้นโรงขึ้นศาลทำเพื่อชาติบ้านเมืองถ้าอย่างนั้นแล้วอีกหน่อยพวกผมจะมีใครที่จะกล้าออกมาเพราะทำไปแล้วก็ชิบหายกันทุกคนพูดด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจเลือดเนี่ยไหลออกมาในร่างกายผมผมขอเพียงแค่นี้แหละครับให้ความเป็นธรรมกับพวกผม